กราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งวันนี้พบกับช่อง Konpa padaek วันนี้จะมา รีวิวกินขนมช็อกโกแลตประมาณ3อัน นี่นะ ก็ฝากไปติดตามช่องใหม่ของน้องด้วยก็คือช่อง Lily Frozen Channel เด้อ ช่องใหม่มีอยู่ประมาณ2คลิปแบบนี้เลยเด้อ
ไม่
วันนี้เราจะมาลองชิมกัน อันนี้ไม่ได้มาทำ ASMR
มีคนก่อนไม่ถ่ายคลิปเดี๋ยวมันไม่สวย
ขมๆว่ะช็อกโกแลตอันนี้ ของนะทุกคนนะ มันขมๆแล้ว ตัวตรงเนี้ยมันคล้ายๆกับมาม่าเลย มันคล้ายๆกับมาม่าเลยนะทุกคนนะ
แต่มันไม่ใช่มาม่า
ทั้งหมด ทุกคนเลย ขอกินนี่หมดก่อนเลยนะทุกคนนะมันไม่ค่อยอร่อยเลย เนี่ยนะทุกคน แล้วก็ได้ย้ายมานั่งแล้วนะ คืออันนี้เราก็ กินแล้ว ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ ต่อไปเราจะมากิน อ่านว่าอะไร ติ๊กกี้ ทิกกี้ติ๊กกี้อะไรพวกเนี้ยนะ โอ้ยผ้าม่านนะแม่ โอ้โหย โหนึกว่าพระอาทิตย์ อ๋อมืดแบบนี้แหละแล้วไปแกะกินกันเลยคล้ายๆป๊อกกี้
แต่มันไม่ใช่ป๊อกกี้
มันก็คล้ายๆกันนั่นแหละมันแค่คนละยี่ห้อ
แต่มันก็เป็นป๊อกกี้
นี่นะทุกคนอู้มันอันใหญ่ <laughs> อันบักใหญ่เลยทุกคนเห็นไหม
อยากลองกินด้วย มันมาจากประเทศเกาหลี
ไม่ใช่ อร่อยแล้วนะ
อร่อยกว่าเมืองไทยอีก
มันก็ประเทศเดียวกันเลยบ้า โอเคนะ อันนี้อร่อยกว่าอันนี้อีกนะทุกคนนะ เห็นไหม อันนี้คือภาษาอะไรก็ไม่รู้ คืออะไรก็ไม่รู้ มันก็ขมๆอันนี้ขม อันนี้อร่อย ว่างๆเราจะมารีวิว ห้องนอนหรือสตูดิโอของเรากันนะทุกคน <laughs>
สวัสดีค่ะพบกับช่อง
เสียงน้องถ่ายคลิปนะทุกคน แล้วฝากไปดูด้วยเด้อเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ให้ตรงนี้ครับ
วันนี้เราจะมา
ข้างล่างเลยเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ข้างล่างให้
วันนี้จะมาทำยูทูบ รีวิวช่อง แต่ไม่ได้จะไปดูของ
รีวิวข้างนอก
จำไม่ได้นะคะที่ตอนนี้นะคะ
ถ่ายคลิป
ถ้ามีเวลาบ้างเดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปออกดู ถ้ามี
ถามว่าถ่ายอยู่บนไหน
วิวสวยมาก
ถ่ายอยู่ลำโพงนะทุกคน ช่วยจริงไหมอ่ะ เอาให้ดูนะนี่คือลำโพง ใช่ไหมแล้วก็ตั้ง อยู่ตรงนี้ทุกคนกล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะ
นะคะ
ก็สำหรับพี่นี้
ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
ขอตัวลาไปก่อนกราบสวัสดี เอ้ยกราบสวัสดีปะนะกราบตัวเอ้ย
ที่นะคะ
ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย ฝากติดตามช anel ของช่องคุณป่าพาแดกด้วยนะ ขอบคุณที่ครั้งบ๊ายบาย
ก็เดี๋ยวจะมา